แต่คนไหนที่เข้ามาด้วยความแบบอยากจะขายคือเน้นขายอะเอาตรงๆครูก็จะบอกว่าให้ อย่าเพิ่งลงทุน ให้รู้จักสินค้าของเราให้ดีก่อน ครูจะปลูกฝังเขาแบบนี้ค่ะไม่ใช่แบบเปิดบิลเลยพี่เอาเลยพี่เปิดบิลเลยเนี่ยลงไปเลยพี่5 ล้าน ไม่ใช่ครูนับตังค์ ครูเนี่ยเป็นคนที่ จากหัวใจ เพราะครูรู้เลยว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เขาก็ต้องดูแลคนอื่นได้เขาก็ต้องดูแลทีมงานเขาได้ ถ้าเขาลุกขึ้นมาสร้าง แรงบันดาลใจให้คนอื่นหูเมื่อก่อนพี่น้องน้ำหนักเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้ พี่เอาจริงกับมัน พี่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ลุกขึ้นมา สร้าง ความสวยให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วเรื่องการขาย ไม่ต้องพูดถึงค่ะเดี๋ยวคนถามเอง